สวัสดีครับ ช่วงนี้ค่อนข้างว่างนะครับ เพราะเป็นช่วง work from home อะไรเงี้ยเนาะ ก็ต้องใช้เวลาอยู่ห้องเป็นส่วนใหญ่นะครับ วันนี้นะครับก็เลยจะมาโชว์ของนะครับ ห้า อย่างนะฮะที่ต้องพกติดตัวออกก่อนออกจากห้องนะครับ เรียกว่าถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปเนี่ยนะฮะอาจจะแบบเกิดความไม่มั่นใจได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับว่าของ ห้า อย่างเนี่ยนะฮะมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับอย่างแรกนะครับ ถ้าขาดไปเนี่ยอาจจะออกไปไม่ถึงหน้าปากซอยก็ได้นะฮะ นั่นก็คือกระเป๋าสตางค์นั่นเองครับ มันก็ถือง่ายนะครับ ส่วนใบนี้นะครับเป็นของโบเตก้านะครับ ด้านในก็จะมีพวกบัตรต่างๆเนาะ แต่ที่สำคัญเลยเนี่ยนะฮะก็จะพกแบบเครื่องรางต่างๆเอาไว้ นะครับ ก็จะมีแบบแอบซ่อนเอาไว้ตามช่อง ตรงนี้นะครับ ทั้งแบบฮินดู พุทธก็มีนะครับ จีนก็มีอะไรเงี้ยครับ ก็ซ่อนเอาไว้ ด้ายแดงก็มีนะครับ ก็ซ่อนเอาไว้เนาะ ก็เป็นแบบความเชื่ออะไรเงี้ยครับ จะได้แบบเอ่อเรียกเงินเรียกทองอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ เป็นกระเป๋าสตางค์อย่างแรกที่ต้องมีนั่นเองครับ และอย่างที่สองนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ เรียกว่าใครหลายคนเนี่ยก็คงขาดสิ่งนี้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับ โทรศัพท์มือถือเนี่ยก็เหมือนเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายไปแล้วเนาะ นอกจากจะใช้ติดต่อสื่อสารกันแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังแบบเอ่อใช้เพื่อความเพลิดเพลินเนาะ ฟังเพลงดูหนัง ซึ่งตอนนี้นะฮะผมก็ใช้โทรศัพท์มือถือนะครับในการถ่ายวิดีโอเหมือนกันนะครับ โทรศัพท์มือถือนะครับ นอกจากจะใช้ติดต่อสื่อสารกันแล้วนะครับ มันยังสามารถเป็นอะไรได้อีกตั้งหลายอย่างนะครับ ทั้งใช้ดูทีวี ฟังเพลงนะครับ ถ่ายรูป รวมถึงยังเป็นอ c เซสซอรีให้กับเราด้วยนะครับ มือถือที่เอ็มใช้อยู่ตอนนี้นะครับ เป็นรุ่น Samsung Flip เนาะสีดำนะครับ มันเหมือนจะบอบบางเนาะ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ แล้วก็ เอ่อจับถนัดมือนะฮะ ด้านในนะครับ ก็อาจจะมีรอยตรงข้อต่อนิดนึงเนาะ แต่ว่าก็ถือว่า มันค่อนข้าง smooth มากๆเลยอะครับ แต่ว่าหน้าจอเนี่ยมันค่อนค่อนข้างฝืดนิดนึง เพราะว่ามันไม่ใช่กระจกเนาะ เวลาแบบสไลด์อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็อาจจะฝืดนิดนึง สำหรับอย่างที่สามนะครับ เป็นของที่ต้องติดตัวตลอดนะฮะตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ ถ้าขาดสิ่งนี้ไปนะฮะเรียกว่าก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือนาฬิกานั่นเองครับ ส่วนใหญ่นาฬิกาเนี่ยนะครับก็จะเลือกจากดีไซน์มากกว่านะครับว่าเอ่อเราชอบดีไซน์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับใส่แล้วเรารู้สึกมั่นใจอะไรเงี้ยครับเราก็จะซื้อเนาะ ก็มีอยู่ประมาณไม่กี่เรือนนะครับที่ใส่แล้วก็แบบเปลี่ยนใส่บ่อยๆ สำหรับอย่างที่สี่นะครับเราเพิ่งรู้สึกว่าติดสิ่งเนี้ยนะฮะก็ประมาณ สองถึงสาม ปีหลังนี่เองนะครับก็เป็นเครื่องรางนะครับที่ต้องใส่ติดแขนตลอดเนาะก็รู้สึกว่านะครับถ้ามีสิ่งเนี้ยติดตัวเราตลอดนะฮะเราก็รู้สึกแบบมั่นใจครับเวลาจะทำอะไรเนี่ยก็รู้สึกแบบไม่ประหม่าครับแต่ละเส้นนะครับเขาก็มีเรื่องราวนะครับหรือว่าสิ่งที่ขอก็ไม่เหมือนกันเนาะบางอย่างก็ขอเกี่ยวกับเรื่องแบบเอ่อเมตตามหานิยมขอเกี่ยวกับเรื่องเอ่องานบางอย่างก็ขอเกี่ยวกับเรื่องเงินอะไรเงี้ยนะครับและอย่างที่ห้านะครับเรียกว่าขาดไม่ได้เลยนะครับต้องมีติดตัวตลอดนะฮะถ้าออกจากห้องนะครับนั่นก็คือดึงดึงแหวนนั่นเองครับอันนี้ก็เป็นเหมือนกับความเชื่ออีกแล้วเนาะก็คือเราไปดูหมอมาครับแล้วก็หมอทุกคนเนี่ยคือพูดเหมือนกันหมดเลยอะว่าแบบเหมือนเราใช้เงินเก่งนะฮะแล้วก็ซึ่งเราก็ใช้เงินเก่งจริงๆครับเขาก็เลยเหมือนกับบอกเป็นเหมือนกับเคล็ดลับหรือกุศโลบายหรืออะไรเงี้ยฮะมาว่าให้ใส่แหวนที่นิ้วเอาไว้นะครับเน้นว่าต้องเป็นนิ้วชี้นะครับเพราะว่ากันเหมือนแบบเงินทองรั่วไหลอะไรเงี้ยครับแต่มันก็ช่วยได้นะเวลาที่เราไปซื้อของนะครับเวลาที่เหมือนกับเราจะแบบควักตังค์จ่ายอะไรเงี้ยพอเราเห็นแหวนเนี่ยมันก็เป็นเหมือนสิ่งที่คอยเตือนตัวเองครับว่าอ๋อต้องประหยัดนะอะไรเงี้ยอย่าใช้เงินเก่งนะอะไรเงี้ยครับเชื่อว่าใครหลายคนนะครับก็ต้องมีของเนาะที่ต้องพกติดตัวตลอดนะครับถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปนะก็อาจจะไม่มั่นใจเหมือนกันก็ได้นะครับเอาเป็นว่าถ้าหากมีเวลาว่างๆอีกนะครับก็กลับมาเจอกันอีกเนาะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย